สวัสดีค่ะ ย่านิจะมาทำความเข้าใจกับเพื่อนๆเรื่องการเล่นลูกกลิ้งว่าการเล่นที่ถูกต้อง ไม่จำเป็นต้องหลังโก่งเสมอไป แค่เราหลังไม่แอ่นนะคะ ฟังให้ชัดๆนะ เนี่ยถ้าโก่งมันก็จะไปท่านี้ใช่ไหมคะ เกร็งหน้าท้องดันออกไปหายใจเข้าดึงกลับ หายใจออกถูกไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราหลังตรงๆอย่างนี้ ก็ได้ ไม่แอ่น ไม่ปวดหลังแน่นอนนะคะเพื่อนๆไปอย่างนี้ นะคะ ดันออก หน้าขาตามหายใจเข้า ดึงกลับหายใจออก นะคะ ไม่มีอะไรผิดแค่เราไม่หลังแอ่น ไม่แอ่นหลังนะคะ ถ้าแอ่นหลังอะผิดหลังตรงกับหลังโก่งได้ค่ะ นะคะเพื่อนๆ เพราะบางคนโก่งไม่ได้ทำยังไงก็โก่งไม่ได้นะคะ ขาปลายเท้าจะกระดกช่างมันปล่อยมันไปนะคะ เพราะว่า มันเป็นหลังด้านหลังเรายังโฟกัสไม่ได้ก็ปล่อยมันไปก่อน โอเคนะคะเพื่อนๆทำได้นะคะบ๊ายบาย